สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านนะครับ เดี๋ยวในส่วนของคลิปวิดีโอคลิปนี้เดี๋ยวเราพาเพื่อนๆมาชม อายุการใช้งานของหลอดไฟหน้า รถจักรยานยนต์ ตัวนี้เป็น Honda Dream Super Cub นะครับ เนี่ยเป็นการเปลี่ยนหลอดไฟหน้า เป็นการเปลี่ยนหลอดไฟหน้าครั้งแรก ซึ่งหลอดไฟหน้าเดิมๆติดรถเนี่ย จะใช้ยี่ห้อ Starley นะฮะ หลังจากผ่านการใช้งานไประยะหนึ่งเนี่ยหลอดไฟมันก็จะขาด เดี๋ยวมาดูกันว่าหลอดไฟของรถคันนี้ขาดที่ กี่หมื่นกิโลนะครับ รถคันนี้อ่าน ตัวเลขได้ 14,687 กิโลเมตรนะครับ ก็ถือว่าอายุการใช้งานของหลอดไฟนี้ก็อยู่ประมาณ 14,000 กิโลนะฮะ เนี่ยเป็นหลอดเดิมติดรถเลยนะครับ ก็เอามาให้รับชม ไปด้วยกัน สำหรับเพื่อนๆที่ใช้รถรุ่นนี้อยู่ จะได้เตรียมตัว ป้องกันกันไว้นะฮะ เมื่อรถของเราเนี่ยวิ่งได้ประมาณสัก 14,000 กิโลเนี่ยก็ เราไม่ต้องรอให้มันขาดก็ได้นะครับ ให้เราพารถไปที่ร้านช่างแล้วก็ให้ช่างเปลี่ยนหลอดไฟเลย เป็นการบำรุงรักษา ของรถคันนี้นะครับ วิ่งไปประมาณ 14,000 กว่ากิโลนี่ก็ ขั้วไฟนี่ก็ขาดทั้งขั้วไฟสูงแล้วก็ขั้วไฟต่ำ ปัญหาหลอดไฟขาดนี่ถ้าเกิดขึ้นกับท่านสุภาพบุรุษ ก็คงไม่ค่อยน่ากลัวสักเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าเกิดกับสุภาพสตรีหรือท่านแม่บ้าน ที่จำเป็นต้องใช้รถกลางค่ำกลางคืนเนี่ย ก็น่าเป็นห่วงอยู่นะครับเพื่อป้องกันปัญหาที่จะเกิด ในอนาคตครับ เพราะว่าแสงสว่างเนี่ยการใช้รถ ในกลางค่ำกลางคืนเนี่ยสำคัญมาก เพื่อป้องกันอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้น ก่อนที่มันจะขาดเราต้องรีบแก้ไขก่อนนะฮะ ส่วนวิธีการถอดเปลี่ยนหลอดไฟหน้าของรถรุ่นนี้นะครับ ผมมีคลิปทำไว้ ให้อยู่เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้เพื่อนๆได้รับชม ก็สามารถ ถอดเปลี่ยนทำเองได้ที่บ้านครับหลังจากที่ดูคลิปของเราเสร็จแล้ว เดี๋ยวจากนี้ไปเราจะบันทึกข้อมูลไว้ว่า หลอดไฟตัวใหม่ที่เราจะใส่ทดแทนตัวที่มันขาดไปนะ มันจะมีอายุการใช้งาน กี่กิโลกันนะฮะ ตัวนี้ก็เป็นของสตาร์เล่เหมือนกัน เดี๋ยวผมจะบันทึก วันนี้มันเป็นวันที่ 8 เดือน 8 2020 นะครับ เดี๋ยวกันมาดูกันว่าในคราวหน้าเนี่ย หลอดไฟตัวใหม่ที่ผมใส่ทดแทนตัวเดิมเนี่ยมันจะมีอายุการใช้งานเท่าไหร่กัน เลขไมล์สุดท้ายอยู่ที่ 14,687 นะครับ หวังว่าคลิปนี้มันจะพอเป็นประโยชน์และเป็นแนวทางให้เพื่อนๆอีกแนวทางหนึ่ง ขอบคุณที่เสียสละเวลารับชม ขอบคุณครับ